การประปานครหลวง ภูมิใจเสนอ ประปาแลนด์
เออแล้วด็อกเตอร์กับผู้ช่วยคนอื่นๆล่ะ
นั่นสิ ไปหาพวกเขากันเถอะ ตอนศัตรูปรากฏตัว ด็อกเตอร์
เจ้าเชื้อโรคพวกนั้นมาได้ยังไงเนี่ย
หมอกตะกอนเป็นกับดักพวกมันอาศัยหมอกตะกอนเพื่อแฝงตัวเข้ามาที่นี่
โอ้นั่นดูสิ
เออเจ้าอีโคไลแกนั่นเอง
<laughs> เจอกันอีกแล้วนะ ด็อกเตอร์ คิดว่าจะกำจัดสุดยอดแบคทีเรียที่ใครๆก็กลัวไปทั้งกาแล็กซี่อย่างฉันได้เหรอคอยดูนะ ฉันจะทำให้น้ำบนดาวนี้และดาวโลกเหม็นจนทนไม่ได้ ใครดื่มเข้าไปจะต้องจูดจูดหมดแรง
ไม่นะ ปืนของเราทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย
ทำยังไงดีครับด็อกเตอร์
ยอดน้ำตู้นิรภัยหมายเลขสามสิบห้าปืนคลอรีนบีมอยู่ในนั้น
จริงด้วยครับเชื้อโรคพวกนี้ต้องเจอคลอรีน เฮ้ยฮะ
สกัดมันไว้
ฮะ ริงดองต้องฝากเธอแล้วล่ะ
แย่งปืนมาให้ได้
ไม่นะ
ริงดองเธอต้องใช้ตรารูปหยดน้ำ เฮ้ยฮ่า
พร้อมไหมเจ้ากระป๋อง
ฮ่าฮ่า
ด็อกเตอร์ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ่าสบายหายห่วง
ฮะ ฮะ
พวกเธอต้องรวมปืนคลอรีนบีมสามกระบอกเข้าด้วยกันถึงจะชาร์จพลังซูเปอร์คลอรีนจัดการเจ้าอีโคไลได้
ไปเลยซุปเปอร์คลอรีน
ไปเลยซุปเปอร์คลอรีน
อ่า
เย้ฮ่า
เป็นไปตามแผนพวกมันติดกับดักของฉันแล้ว
โอ้โห กว่าจะจัดการเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายได้ พวกเราเกือบแย่เลย ต้องขอบคุณคลอรีน สัญลักษณ์แห่งความสะอาด ที่เราใส่ในปริมาณเล็กน้อย เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคในกระบวนการผลิตน้ำประปา ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นคลอรีน แค่รองน้ำทิ้งไว้สัก ยี่สิบ นาที กลิ่นคลอรีนก็จะจางหายไปเองครับ ว่าแต่ใครกันที่คอยจับตาดูพวกเราอยู่ มาติดตามกันต่อในตอนหน้า ห้ามพลาดนะครับ